กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น เก้า และรอง แปด นะคะ งวดนี้เด่น เก้า ที่แอดให้เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวบน แปด เก้า แล้วก็นอย วี ไอ พี สอง ตัวบน ศูนย์ เก้า นะคะ แล้วก็ยังเข้าล่าง สี่ เก้า ในส่วนของนอย วี ไอ พี นี่เข้าทั้งบนและล่างเลยนะคะในส่วนของเลขเด่น เก้า ที่แอดให้ไป สรุปเลขเด่นเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ เอฟ ซี เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองที่แอดให้คือรอง แปด งวดนี้เข้านอยเฉพาะกิจ สอง ตัวบน แปด เก้า นะคะ แล้วก็ยังเข้านอยปกติ สอง ตัวล่าง แปด หก นะคะ สรุปเลขรองเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดสายวิ่ง แอดขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไป เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะที่แอดให้ เจ็ด สาม อันนี้ก็เข้านอยพิเศษ สอง ตัวล่าง สาม เจ็ด นะคะ เอฟ ซี ส่วนตัวเจาะอีกตัวหนึ่งคือ แปด เก้า นะคะเข้านอยเฉพาะกิจ
ก็
สอง ตัวบนนะคะ และตัวเจาะตัวสุดท้ายคือ เก้า ศูนย์ ก็เข้า สอง ตัวบนนอย วี ไอ พี นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้เข้าทั้งหมด สาม นอยนะคะ แอดขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขสามตัวกันบ้าง งวดนี้ก็หลุดนะคะ แต่ว่าหลุดแบบเฉียดไปเฉียดมา ยกตัวอย่าง สาม ตัวที่แอดให้ สี่เจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมคะ แต่ผลหวยนอยปกติออก สองเจ็ดสี่ ก็ผิดไปแต้มเดียวก็เสียดายกันไปนะคะสำหรับในส่วนของกลุ่มเลขสามตัว แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น สี่ รอง ห้า ตัวเจาะ หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ หก ห้า ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สอง แปด สาม แปด ห้า และ เก้า หก ชุดสามตัว สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ และ สาม สาม สี่ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ